สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสมีเวลาเดินทางมา วัดห้วยน้ำซับพระธาตุวายโยอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเราก็มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับมา เดี๋ยวเราจะมาย้อนเวลา ไปถึงวันที่ 15 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 ในเวลานั้นในช่วงนั้นวัดห้วยน้ำซับนี้เกือบจะเป็นวัดร้างแล้วไม่มีผู้คนนะครับเราจะมาย้อนรอยถอยหลังเราจะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับวันนี้ที่เราถ่ายทำครั้งนี้ก็เป็นวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 เดือน 11ช่วงนี้ติดตามกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราว วัดห้วยน้ำซับพระธาตุวายโยนี้เดิมทีเป็นเมืองเก่าแก่สมัยโบราณโบราณนะครับก็เรียกว่าเป็นเมืองวายโยนคร แต่มาปัจจุบันนี้ก็กลายมาเป็นวัดห้วยน้ำซับ การที่จะริเริ่มการก่อสร้างวัดห้วยน้ำซับนี้ก็ในยุคนั้นในสมัยนั้นก็มีแม่ชีสุจิตาพานทองพระอาจารย์วุฒิชัยแล้วก็แม่นมแล้วก็อีกหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็มาเป็นการริเริ่มการก่อสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาในยุคนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วในยุคนั้นก็การก่อสร้างวัดนี้กว่าจะได้แต่ละอย่างนี่มันแสนยากนะครับแสนยากมากๆกว่าวัดจะเสร็จได้นี่ใช้เวลานานเลยทีเดียว มิฉะนั้นเรื่องราวเก่าๆทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมและสาธุชนทั้งหลายช่วยกันดูแลบำรุงรักษาวัดและพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ เราจะย้อนเวลากลับมาเล่าเรื่องถึงที่เราได้มาถ่ายทำครั้งแรกในวันนั้นเราก็ได้มีนิมิตหลายๆอย่างที่เราได้เห็นที่เราได้รู้ เราก็เลยใช้ด้วยวิธีการ ใช้เป็นคำทำนายวัดห้วยน้ำซับไปเลยว่า หลังจากที่เราถ่ายทำคลิปนี้ไปแล้ววัดนี้จะมีความเจริญรุ่งเรืองผู้คนจะไหลเนืองนองเหมือนสายน้ำไม่ขาดสายเงินทองจะไหลมากองอย่างมากมายมิฉะนั้น วัดห้วยน้ำซับ ในวันนั้นอาจารย์นัทก็มาทำการเผยแผ่สองคนสองตายายคืออาจารย์นัทและอาจารย์หญิงนะครับเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาท่านผู้ชมได้ดูได้ชมสำหรับผู้ชมเข้ามาติดตามชมกันใหม่ๆก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ติดตามชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์นัทก็จะเล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆในวันนั้นที่อาจารย์นัทกำลังถ่ายทำอยู่ก็เจอคุณป้าคนหนึ่งที่ดูแลอยู่ในพระธาตุวายโยนี้แหละนะครับแล้วก็ได้บอกกับป้าว่าหลังจากที่เราทำคลิปนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วแล้วต่อจากนี้ไปให้เตรียมตัวนะ ผู้คนจะไหลเนืองนองไม่ขาดสาย เยอะแยะเต็มวัดไปหมดเงินทองจะไหลมากองอย่างมากมายแล้วคุณป้าก็ยังบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงวัดมันเป็นขนาดนี้แล้ว อาจารย์นัทก็บอกว่าเป็นไปได้ต่อจากนี้ไปให้เตรียมตัวคนจะหลั่งไหลมาอย่างเนืองแน่น จะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหลายต่อหลายครั้งอย่างมากมาย ในวันนั้นอาจารย์นัทกำลังถ่ายทำอยู่แล้วอาจารย์นัทก็คุยกับอาจารย์หญิงหลังจากนั้นอาจารย์หญิงก็ ไปขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้ ให้วัดห้วยน้ำซับนี้เกิดบารมีมีผู้คนหลั่งไหลมาเทมา สุดท้ายแล้ว ก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ที่ลงทางเฟซลงทาง TikTok อย่างมากมายโด่งดังหรือลั่นไปทั่วทั้งประเทศไทย ว่าวัดห้วยน้ำซับนี้ มีคนโดนรางวัลใหญ่ๆอย่างมากมายเกิดบารมีอย่างมากมายวัดเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงอย่างโด่งดังนะครับ มิฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็มาย้อนรอยถอยหลังเล่าเรื่องราวให้กับผู้ชมได้ฟังกันว่าครั้งหนึ่งอาจารย์นัทเคยมาถ่ายทำเมื่อปีพ.ศ. 64 แล้วทำนายดวงของวัดไว้ แม่นหรือไม่แม่นเราไม่รู้แต่ที่แน่นอนก็คือเป็นไปตามนั้นทั้งหมดมิฉะนั้น สิ่งไหนที่มันผิดพลาดพลั้งไปก็ไม่เป็นไรเราก็มาแก้ไขทำให้ดีขึ้นใหม่มิฉะนั้นเราอยากจะขอชวนเชิญท่านสาธุชนเดินทางเข้าวัดไหว้พระทำบุญทำบุญเพื่อใคร ก็ทำบุญเพื่อตัวพวกเรานี่แหละนะครับทำเอาไว้เถอะเวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญทำกุศลกันเยอะๆบุญกุศลนี้จะหนุนนำเราไปถึงภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นละเว้นกรรมทำความดีนะครับเพราะว่าวัดห้วยน้ำซับนี้ต้นทุนก็คือแม่ชีสุจิตาพานทอง ท่านอาจารย์รุธิชัยและอีกหลายๆท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มิฉะนั้นการเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้ต้องปฏิบัติให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างจะดีทั้งหมดเลยนะครับมิฉะนั้นอะไรที่มันผิดพลาดพลั้งไปเราพยายามแก้ไขให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ย้อนเวลาจากปีพ.ศ. 2564 ตอนนี้ก็ 68 แล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nut Travel Thai Temple นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่องหลักช่องหลักก็คือช่องนัสริ Temple ช่วยติดตามกันทั้งสองช่องนี้ด้วยนะครับเราเผยแผ่เพื่อวัดเพื่อพระศาสนาจริงๆในฐานะเราก็เป็นลูกหลานของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคนหนึ่งนะครับ อาจารย์หญิงนัสริโหราศาสตร์อาจารย์นัท โหราศาสตร์ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเราจะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาช่วยกันจรุงบำรุงดูแลพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและดีที่สุดนะครับ เราก็จึงขอเชิญชวนผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในช่องตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลตามวัดตามวาก็เป็นการบำรุงทนุบำรุงพระศาสนาวัดนะครับตอนนี้เราก็พาผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลของปู่ชมพูนาคราชแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหามีทุกข์มีความเดือดร้อนมีความยากจนก็กลับมานะครับกลับมาขอกับหลวงพ่อปลดหนี้กลับมาขอกับปู่นาคราชกลับมาขอกับหลวงพ่อใหญ่ประทานพรเราเชื่อเหลือเกินว่าท่านต้องสำเร็จในชีวิตขอให้เชื่อสักครั้งหนึ่งนะครับลองดูนะครับ การที่เราจะย้อนกลับมาก็ไม่เสียหลายเลยนะครับเรามาแล้วก็มาไหว้พระทำบุญปิดทองไหว้พระตามกำลังศรัทธาตามสติปัญญาที่เรามีอานิสงส์และบุญกุศลทั้งหลายนี้ก็จะค้ำคูณตัวของท่านผู้ชมทุกท่านไปอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญให้ สำหรับช่วงนี้อาจารย์นัทก็พาผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่ประทานพรแล้วนะครับก็เหลือเวลาไม่นานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปแต่ตอนนี้ยังไม่หมดเวลาติดตามกันไปก่อนนะครับ หลวงพ่อใหญ่ประทานพรนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับประธานปางประทานพรใครๆก็มีความทุกข์ใครๆก็มีความเดือดร้อนก็มาขอกับหลวงพ่อใหญ่ได้เราเชื่อเหลือเกินว่าด้วยการตั้งอกตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานของท่านท่านต้องสำเร็จแน่นอนก็ขอให้มาขอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์นัทก็พาผู้ชมมาอยู่ที่วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวายโยนะครับตามที่ทุกคนได้เรียกกัน แต่จริงๆแล้วชื่อว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเราก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมทั้งหลายที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nut Travel Thai Temple ตอนนี้เป็นรายการเที่ยววัดได้บุญนะครับ เราก็ขอเป็นสะพานบุญและก็ขอชวนเชิญผู้ชมที่ติดตามเราอยู่ก็ขอให้เข้าวัดเข้าวาสร้างบุญสร้างกุศลเวลาที่ยังมี ลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ก็ขอให้ทำความดีกันเยอะๆนะครับ ละเว้นกรรมทำความดีบุญกุศลนี้ไม่หนีไปไหนก็จะอยู่กับตัวของพวกเราไปทุกวันนี้อาจารย์นัทปลงหมดแล้วครับวันนี้อาจารย์นัทขอฝากเสียงไว้ในคลิปนี้สักวันหนึ่งถ้าสิ้นเสียงอาจารย์นัทจากไปก็แสดงว่าอาจารย์นัทลาละสังขารจากโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็ขอฝากเสียงของอาจารย์นัทไว้ในช่อง Nut Travel Thai Temple รายการเที่ยววัดได้บุญก็ จะ นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้ท่านได้ดูได้ชมต่อไปนะครับ ถ้าวันเวลามันหมดลงเมื่อไหร่ก็คือจบคนลงวันนั้นมิฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็ขอนำ เพื่อเป็นการเสนอและเผยแผ่ให้วัดห้วยน้ำซับให้กับผู้ชมได้ดูได้ชมกันผ่านทางช่อง Nut Travel Thai Temple นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระศิวลีตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เย็นย่ำค่ำลงมาแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยมาพบกันอีก สำหรับช่วงนี้เราก็พาผู้ชมย้อนรอยถอยหลังกลับมา ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่เราผ่านไปเมื่อสักพักนี้ตอนนี้เราย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนขอบารมีของคุณพระคุณเจ้าจงคุ้มครองท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ2ช่องช่องนัทสิริเทมเพิลช่อง Nut Travel Thai Temple ตรงนี้เราก็พาผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆกับบริเวณสถานที่ของวัดนะครับก็ วันนี้พี่น้องประชาชนก็แทบจะไม่มีเอาเลยนับได้เลยว่ามีกี่คนกี่คนนะครับเราก็ขอฝากไว้ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีเวลาก็หมั่นสร้างบุญทำกุศลกันนะครับเวลาที่ยังเหลืออยู่สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายรายการแล้วเราก็จะลาพาจากกันไปก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้ขยันหมั่นเพียรมานะสร้างบุญทำกุศลกันนะครับทำแต่ความดี ละเว้นกรรมทั้งปวง ขอให้ท่านจงมีความสุข อาจารย์นัทก็ขอฝากความห่วงใยไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลาผ่าจากกันไปอีกไม่กี่วินาทีนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทอง ขอด้วย ความห่วงใยสวัสดีครับ